สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
2bBochaเด็กบ้านดินค่ะ
2bBochaเด็กบ้านดินค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมารีวิวของเล่นชิ้นหนึ่งกันค่ะ อันนี้เลยตึ๊ดตึ๊ดอันนี้เป็น Human body นะคะ เป็นเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ นี่ เดี๋ยวด้านในนะคะ ด้านในก็จะมีหุ่นแบบนี้ Human body แบบนี้ แล้วก็มีหนังสือคู่มือมาให้ด้วย ซึ่งหนังสือคู่มืออันนี้นะ ด้านในก็จะมีอธิบายว่าอวัยวะต่างๆ อยู่ที่ไหนประกอบอย่างไรและมันคืออะไรค่ะ ส่วนหุ่น Human body ตัวนี้นะคะ เราสามารถเอาเป็นอุปกรณ์เสริมความรู้ ด้านการเรียนการสอนได้ด้วยนะ สามารถเอาไปใช้คู่กับหนังสือต่างๆได้ อย่างเช่นที่เวลาก่อนหน้านี้ที่เราจะซื้อมาเนี่ย น้องโบชาเขาจะอ่านหนังสือประมาณนี้ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะคะ ก็จะมีประมาณอย่างนี้ แล้วเขาก็จะเกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วมันหน้าตาเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้น จะมีคำถามเพิ่มเติมเยอะแยะเลย คือหนังสือที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเยอะมากๆ ตอนแรกๆเนี่ยเราใช้วิธีเหมือนหยิบขึ้นมา อ้าว กระดูกอยู่ตรงนี้นะ นี่คือกระดูกข้อนิ้วนะ อันนี้ขยับแบบนี้นะ เราก็อธิบาย กระดูกกะโหลก กระดูกศีรษะ ท้ายทอย หูอะไรเป็นยังไงนะคะ แต่พอน้องเขาเริ่มมีความอยากรู้มากยิ่งขึ้น อยากจับ อยากสัมผัสจริงๆมากยิ่งขึ้น เราก็เลยซื้อหุ่นแบบนี้มาให้เห็นได้ชัดเจน รวมไปถึงหนังสือที่เจาะลึกมากขึ้น ก็คือเล่มนี้จะเจาะค่อนข้างลึก แต่ว่า detail อาจจะเขาเรียกอะไรนะ รายละเอียดของความลึกเนี่ยอาจจะยังไม่มาก เพราะมันเป็น dictionary เนาะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหุ่นตัวนี้เวลาแกะออกมาแล้วถอดประกอบยังไง แล้วถอดได้กี่ชิ้น ละเอียดแค่ไหนไปดูกัน ไปปะ
มา
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันชัดๆอีกทีหนึ่งก่อนนะ เป็นตัวหนังสือก่อนเลย นี่ ด้านในของหนังสือนะคะ ก็จะประมาณนี้ เขาก็อธิบายเรื่องกระดูก แล้วก็เรื่องกล้ามเนื้อว่ามีกล้ามเนื้อส่วนไหนบ้าง กระดูกส่วนไหนบ้างนะคะ รวมไปถึงอวัยวะภายใน ตับไตไส้พุงหัวใจ ว่าอะไรใช้ทำอะไรบ้าง ประกอบตรงไหนนะคะ นี่อย่างนี้เลย มีขั้นตอนให้ แล้วก็มีอธิบายเรื่องกล้ามเนื้ออีกเล็กน้อยด้านหลัง ส่วนตัวนี้ นี่นะคะ นี่หุ่นยนต์ เอ้ย ไม่ใช่หุ่นยนต์ หุ่น anatomy ของเรา เป็นพลาสติกธรรมดานะคะ ไม่มีอะไร จริงๆ <coughs> ตอนซื้อเนี่ยเขามีให้เลือกผู้หญิงผู้ชายนะคะ แต่ว่าตอนเขาเรียกอะไรอะตอนเราจะสั่งอะมันเหลือแต่ตัวผู้ชาย เราก็เอาตัวผู้ชายมาเนาะ ทีนี้วิธีแกะ เนี่ยมันจะมีขอบรอบๆไปถึงข้างล่างเลยนะ เนี่ยเริ่มแกะจากตรงนี้ก็ได้ มันจะมีร่องมาให้ เราก็แกะขา ต้องค่อยๆแกะนิดนึงนะคะ เพราะว่าแกะไม่ระวังก็อาจจะแตกได้ ซึ่งตัวโครงกระดูกเนี่ยเราก็ยกมาได้เลย นี่ ถอดออกมาได้เลย กรามขยับได้แดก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  นะคะ เอาตัว กรอบไว้ก่อน ตัวโครงกระดูกถามว่าถอดได้แค่ไหน เดี๋ยวจะลองถอดให้ดู ว่ามันถอดอะไรได้บ้าง เริ่มจากหัวก่อนนะ นี่คือแกะได้ทั้งตัวนะคะ นี่กุ๊ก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  นี่คือความละเอียด งานจะละเอียดประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณหนึ่ง ละเอียดประมาณหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวเวลาเราจะประกอบเนี่ย ถ้าใครไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน แนะนำให้กลับไปดู แล้วเริ่มประกอบจากอวัยวะภายในก่อน ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะลองประกอบให้ดูกันว่าจริงๆแล้วมันประกอบไม่ยากอย่างที่คิด ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ ข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีของมันคือเขาจะได้เห็นเลยว่า อ๋อ หัวใจมันอยู่งี้มีปอดอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตับไตไส้พุงอยู่ตรงไหน เรียงอยู่ในอวัยวะ เรียงอยู่ในร่างกายเราแบบไหน เพราะว่าแค่พูดหรือบางทีมองภาพเนี่ย มันก็ไม่ได้ชัดเจน ปกติเราจะอธิบายน้องว่า ปกติที่บ้านนะคะ จะอธิบายน้องว่า เนี่ย ซี่โครงของเราเนี่ย ปกป้องส่วนที่สำคัญที่สุดคือหัวใจกับปอด น้องก็อาจจะยังไม่เข้าใจ แต่พออย่างนี้ปุ๊บน้องจะเห็นชัดเลย โห หัวใจกับปอดมันอยู่ในซี่โครงเลยนะ แล้วซึ่งซี่โครงเนี่ย มันก็เชื่อมต่อกับกระดูกสันหลัง เดี๋ยว
มามีคะคน
ต่อกระดูกสันหลังผิดด้าน เดี๋ยวนะ ว่าไงคะลูก
อันนี้เขาบอกว่าอะไรคะ
อ่ะ ต่อไปมาต่อกะโหลกศีรษะ นี่ หากรามก่อน เมื่อกี้วางไว้ไหน นี่กราม วางไว้ แล้วก็ประกอบมันเข้าไปเลย ดึง จริงๆถามว่าตัวนี้เด็กๆต่อได้ไหม ต่อได้นะ เพราะว่าน้องโบชาเองเนี่ย ก็สามารถต่อได้ แล้วก็ดูจากแบบเขาเนี่ยแหละ เราก็ ผู้ปกครองก็ช่วยแนะนำเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะบางครั้งเนี่ย ด้านมุมเนี่ยมันอาจจะดูใกล้เคียงกัน น้องอาจจะแบบ เอ๊ะอันนี้ได้หรือไม่ได้ไม่มั่นใจก็
1 2 3
แนะนำไกด์ไลน์น้องนิดๆหน่อยๆได้ค่ะเพราะอย่างเงี้ยบางทีรูมันเล็กๆน้อยๆ
4 6 7 8
น้องอาจจะแบบสลับด้านแบบนี้
9 10 11
มี
12
ต่อสลับอย่างนี้ก็มี แต่ถ้าเป็นน้องโตๆแล้วน่าจะไม่มีปัญหาเลย อันนี้ถ้าไม่ใช่เนี่ยมันต่อไม่ได้ เวลาเราเจออันที่มันไม่ใช่มันจะต่อกันไม่ค่อยได้นะ เนี่ยถ้าเราต่อผิดกลับด้านไปกลับด้านมา ลองต่อดู เนี่ยถ้าเราต่อมันจะกระเดิกกระเดิกตลกตลก นี่ แสดงว่าอันนี้เราต่อผิด นี่ก็ได้แหละ อุ๊ย เราลืมสิ่งนี้ สิ่งนี้คืออะไรรู้ไหม คิดนี่ มันไม่มีได้ยังไงล่ะ มันต้องมี <laughs> เราลืมคิดนี่ไปได้ยังไง นี่เอาใส่เข้าไปก่อน คิดนี่ อย่างที่บอกนะคะ ตอนเราแกะเนี่ยบางอันมันอาจจะแน่น เราจะต้องค่อยๆแกะนะ เพราะว่าตอนเพิ่งซื้อมาเนี่ยไม่รู้เนี่ย มันหักคาไปอันนึง นั้นเวลาประกอบเนี่ยมันจะหลุดง่ายเนี่ย พอมันหักคา ไอ้ตัวอันเนี้ยมันจะหลุดง่าย จะมีอันนึงที่ทำหักไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่น้องทำหักนะคะ ทำหักเองเลยคุณแม่เนี่ย เพราะตอนแกะไม่รู้ โอเค เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ก็ได้เขามาแล้ว แล้วเราก็เอาเขาใส่กลับไปที่เดิมได้เลย เขาก็จะนอนอยู่ของเขาแบบนี้นะ คือวางลงไปมันก็จะพอดีเลย อาจจะมีขยับตรงแบบมือเล็กๆน้อยๆเวลาใส่นะคะ มันจะได้ไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่หลุดช่องออกมาอย่างนี้ ก็ขยับช่วยเขาหน่อย
อย่างเช่นแบบนี้
แล้วประกอบเขากลับไป
หรือ
ติดตึ้งเรียบร้อย ทีนี้เขาก็จะอยู่ในนี้แล้ว เขาก็จะไม่หลุด พอเราประกอบเขาไว้เรียบร้อย เวลาเราอยากรู้เราก็สามารถถอดเขาออกมาได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวของเล่นเสริมพัฒนาการชิ้นนี้ Human Anatomy นะคะ หรือ Human Body นั่นเอง ของเล่นชิ้นนี้นะคะ สามารถนำไปเป็นสื่อการเรียนการสอนได้ด้วยนะ ราคาย่อมเยามากๆเลย ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง อย่าลืมไปกดช้อปปิ้งกันนะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้สนใจของเล่นเสริมพัฒนาการราคาย่อมเยาหรือสื่อการเรียนการสอนแบบ DIY นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องของเราเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เอ้ย นี่นี่นี่อันนี้เลยนะ อันนี้